สวัสดีครับ วันนี้นะคุณจะมาทำ sushi นะครับวันนี้เป็น sushi ขนมนะกินได้นะครับ ไม่ใช่ sushi แบบของจริงเลย อันนั้นนะคน เอ่อน่าจะทำไม่เป็นนะ แต่ถ้าเกิด เอ่อแบบแค่ปั้นข้าวอะอันนั้นทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพวกเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกต้องแกะ มัน เหมือนมันจะมีตรงนี้ด้วยนะให้ ให้เหมือนเปิดเป็นร้านค้าเดี๋ยว เราคนเปิดกันเลยดีกว่า อืม แกะยากนะเนี่ย มันฉีกอะทุกคนแล้วคนทำลายกล่องแล้ว อืม มาดูของกัน โห ของมีเยอะมากเลย ก็จะมีอันนี้ครับ อันนี้ สองอันนี้ แล้วก็อันนี้ มีพวกนี้ด้วยนะทุกคนเป็นถาดแม่พิมพ์ อืม เดี๋ยวคุณมาแกะกล่องก่อนเลยตรงนี้ นะครับมันจะแกะตามรอยที่เขาให้นะ อือฮะมันแกะได้ด้วย เออ คุณไม่รู้ว่าจะแกะได้เปล่าเนี่ย กลัวมากเลยว่าจะแกะพัง เพราะว่าครั้งที่แล้วตอนที่นคนซื้อมา นคนทำกล่องมันพังนะครับ แล้วนคนจำไม่ได้แล้วว่านคนลงคลิป YouTube ไปหรือเปล่า ขาดได้ทุกคน อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แล้วร้านชู sushi เปิดเทปบอแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันกันเลยนะครับ เกไปกัน ก่อนที่พวกเราจะไปเริ่มกันนะก็ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะ อะมาดูขั้นตอนแรกกันเลย เขาบอกว่าฉีกซองสีขาวสองซองนวดรวมกันเป็นก้อนเดียว โอเค มาทำกันเลย นี่ครับซองสีขาวสองซอง เอามานวดรวมกันใช่ไหมเป็นก้อนเดียว แกะมาเลย เฮ้ยเอาตรงๆมันเหมือนดินน้ำมันเลยอะทุกคน อือเหมือนดินน้ำมัน เออ นี่คุณคุณแน่ๆนะคุณเคยลง YouTube ไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนถ้าถ้าเกิดเป็นแฟนแฟนคลับเอมเบโดก่อนๆเนี่ย แล้วทุกคนจำคลิป ที่ทุกคนทำได้เนี่ย ทุกคนก็อาจจะมา คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าเคยทำมาแล้ว คือนะคุณไม่รู้นะว่านะคุณลงคลิปนี้จริง ๆ หรือเปล่า โอเค ถอดก้อน สีขาวออกมาเลย ไม่มันเหมือนชูกัสเลยทุกคน นวดให้เป็นก้อนเดียวเนาะเออลาก่อนนะมือแสนสะอาด หืมเหนียวอะ ไม่ใช่ดิมัน มันทำให้มือเหนียวทุกคนพอเรานวดอะไรที่มัน อืม มันหวานเนาะ อืม นี้นะครับ ก็จะเป็นก้อนที่คุณปั้นมาได้นะ แต่ปั้นอีกนิด อืมได้แล้วทุกคน โอเค ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง เขาบอกว่าแบ่งสีขาวออกมาหนึ่งก้อนขนาดเท่าวงกลม นี้นะครับ วงกลม นี่ อ่า รอทำเป็น ลายกุ้งในข้อเจ็ด อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาแบ่งกันเลยนะครับ ไม่ออก ต้องทำคนหน่อยคนทำคนคนหัว ไม่เหมือนอะคนมันนั่นคนน่าจะตายไปแล้วตอนนี้ เออ โอ้โหก้อนอย่างเล็กเอาเลยตรงนี้มันยังไม่ได้คนมันปิดคลิปยากอะก็ยังไม่ตรงเลยนะยากจัง ก็ยังไม่ได้อะ ยากมาเยอะแล้วนะ ตรงยัง ตรงแล้วทุกคนอ่ะ เอาก้อนก้อนเมื่อกี้หายไปไหน มันตกไปไหนก็ไม่รู้อะทุกคน เดี๋ยวนะคุณไปตามหาก่อนนะ สรุปนะคุณก็หาไม่เจอนะครับ ไม่เป็นไร เอาก้อนนี้ก็ได้ ก้อนนี้ อืม โอเค อันนี้เป๊ะๆอยู่นะ ถึงมันจะไม่เป๊ะก็ตาม โอเค ต่อไปข้อที่สามนะครับ เขาบอกว่าแบ่งสีขาวที่เหลือออกมาเป็นสี่ก้อน ก้อนละเท่าๆกัน กดอัดในแม่พิมพ์ ข้าวทีละก้อน โอเค เดี๋ยวเรามาฟิวชั่นกันเลย ฟิวชั่นน้องนะครับ อือฮึแล้วก็แยกล่าง ล่าง แล้วก็แยกอีกทีแยกอีกทีนะครับ อือฮึเดี๋ยวเรามาปั้นให้เป็นก้อนเท่าๆกันเลยนะทุกคน นี่ อือฮึนี่ปั้นอย่างนี้นะครับ โอ้ยข้าวตกข้าวจะเป็นอะไรไม่เป็นไรครับไม่สนมันไม่ถึงห้าวิ โห มือมันมันอยู่อะ อ๋อแกะไปก็ได้ พอมือมันมันมันแล้วไปแกะ อย่างอื่นนี่มันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะครับ เอาคนรู้สึกไม่ค่อยดีตลอดเลยนะ โอเค เดี๋ยวพวกเราเอาไปใส่ในแม่พิมพ์ข้าวกันเลยนะครับ อืมกดเลย อย่างนี้นะ โอเคได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเขาจะมาแกะข้าวออกจากแม่พิมพ์กันเลยนะครับ นี่มันช่วงขั้นตอนที่นะคุณเกลียดที่สุดแล้วนะ มันเอาออกยาก โอเค ตั้งสติแล้วเอาออก เอาเข้ามา เอาเข้ามา เฮ้ยไม่ออกมาเลย จ้า โอ้ยแกะยากจัง แกะอย่างยากเลยทุกคน สรุปจะแกะไงเนี่ยดันอย่างนี้ออกมาเลย อืมอืม เออ โอ้โห โอ้ยมันบูดแล้วทุกคน เละมากตอนนี้ ตอนนี้ไม่เหมือนข้าวปั้นแล้วอะทุกคน เหมือนอย่างอื่นเหรอ มันเหมือนเป็นแบบ ไข่กุ้งมากกว่าตอนนี้ทุกคน อือฮึต้องทำอย่างนี้กว่า อย่างเงี้ย กดดึง ดึง เฮ้ย เฮ้ย เขาไม่เข้าเป็นอย่างเงี้ย เออไม่ไม่เป็นไรทำให้มันปั้นเป็นก้อนๆก็พอ อย่างน้อยมันก็คือการทำมัน โอเค งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่นะคนทำข้าวเสร็จเลยนะทุกคนไปกัน นี้นะครับน้องคนก็ทำข้าวทั้งหมดสี่ก้อนเสร็จแล้วนะเดี๋ยวคนหยิบให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวคนวางอย่างนี้ อ่านี่ทุกคนข้าวสี่ก้อนของนะคุณ อืม เทข้าวลงไป ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ พวกเรา เอ่อ แบ่งสีแดงขนาดเท่ากับ วงกลม นี้ ไหนวงกลม อ๋อ โอเค แล้วกดอ่านในแม่พิมพ์ส่วนหาง ฮะทำไปเพื่ออะไรอะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร ทำก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย มือมันเกิน โอ้ย เออเป็นประจำทำอย่างนี้กับน้องคุณด้วย โห กรรไกรกรรไกรอยู่ในเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมไปหยิบกรรไกรก่อนแล้วกันนะ โอเคนะคนตัดมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแกะ ออก กันเลย อืมมันเอายากจังเลยนะ ตัดอีกได้ไหมนะ อือฮึ ฉีกหางปลาของเราออกมาอ่า นี่ครับหางปลาของเรา หางปลาที่เราจะเอามาทำพวกเราต้องนวดให้มันดีๆนะครับ นวดเป็นแป้งพิซซ่าเลยเนี่ยทุกคนอันนี้ ขนาดเท่าวงกลม นั่งเล็กประมาณนี้ใช่ไหม อ่าฮะเป๊ะเลย แล้วก็ทำแค่ส่วนหาง แค่นั้นหรอ โอเค ทำไมมันรู้สึกน้อยจัง โอ้ยพอไหมเนี่ย ไม่พอแน่เลยอ่ะอ๋อพอทุกคน มันพอ อือฮึ perfect มาได้เวลาแกะแล้ว โอ้โห หางกุ้งแบนเลยอะทุกคน โนหางกุ้งริหางกุ้งอะ ต่อไปนะครับ ข้อห้าเขาบอกว่า ให้แบ่งสีเหลืองและสีแดงออกเป็นสีละสามก้อนและเท่าๆกัน อือฮึ โอเค ไปทำกันเลย เดี๋ยวเราแกะสีเหลืองเลยนะครับ ตัวนี้ อืม โอเค กลิ่นมันดูแปลกๆอะนะคนไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้นะครับ ทุกคนน่าจะไม่ได้กลิ่นอยู่เนาะ กลิ่นมะนาวอะมันเหมือนกลิ่นเมนทอลรสมะนาวทุกคนแล้วคนไม่ชอบเมนทอลรสมะนาวเลยนะมันมันไม่อร่อยอะและนี่น้องก็ต้องกินเมนทอลรสมะนาวอะเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย โอเคได้สองลูกมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เวลาทำให้มันแตกเลยนะ โอเค โอ้ ตอนนี้ เราคนก็ได้มาแล้วนะครับ อืม แล้วคนแยกมันออกจากกันกันมันเหนียวหนึบติดกันมากเลยทุกคน ไปข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่าผสมสี กัน ตาม นี้ โอเค เขาบอกว่า เอาสีเหลืองสองก้อนกดอ่านในแม่พิมพ์ไข่หวาน โอเค สีเหลืองสองอันครับมันใหญ่เกินไปทุกคนไม่เป็นไรเอาคนผสมกันนะเพื่อให้เนื้อมันติดกันครับแล้วก็ใส่เป็นแม่พิมพ์ไข่หวานเลยอืม อืมทำอย่างนี้ให้มันดูรูปทรงหน่อยนะทุกคน ไม่งั้นมันจะดูไม่เหมือนไข่หวานเลยนะ มันจะเป็นไข่แบน นะมันจะเป็นไข่แบน ตอนนี้เหมือนไข่แบนนะครับแต่ตอนนี้มันจะเป็นไข่หวานนะ อืม อืมกดแล้วต่อไป กดเอ้ยไม่ได้เนี่ย โอเคนะคนว่าไข่หวานของพวกเราน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอาไข่หวานออกกันเลย สามสองหนึ่ง โอ้ยน้องไข่หวาน ติดเหนียวหนึบมาก เฮ้ยน้องไข่หวาน โอ้ โอ้โอ้ my god เออวางน้องไข่หวานตรงนี้ อือฮึ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าเอาสีแดงสองก้อน กดเอาในแม่พิมพ์ปลา โอเหรอ ฮะ โห ตอนนี้สภาพมันไม่ไหวแล้ว ต้องทุบนะครับ อืม เอาสีแดงสองก้อนผสมกัน เราใส่ในแม่พิมพ์ปลานะครับ อืมบีบอัดมันไปเลย ใส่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  อือฮึ ใส่แล้วนี้ อืมฮึ คนจะกดอัดมันนะ กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเอาคนว่าน่าจะได้แล้วแหละทุกคนมา แกะน้องออกจาก กัน อืม โอ้ย น้องปลา ปลา ปลาเละแล้วทุกคน ว้าวปลา ทำไมปลามันหน้าตาอย่างเงี้ยอ่ะวางคู่กับไข่หวานนะกันอันสุดท้ายนะคะให้เอาสีเหลืองกับสีแดงมาผสมกัน แล้วก็ ให้ใส่ในแม่พิมพ์ ของไอ้กุ้งที่พวกเราทำหางนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องแกะหางออกมาแต่คนแกะไปแล้วอะ อ่ะ งั้นทำ ตรงหางใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาแกะน้องกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น เขาบอกว่าต้องใส่สีขาวแปะไป แปะไปด้วย แต่ยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าเราจะ แกะน้องออกมา จ้า อ้าโอ้ย หางน้องคือเดทแล้วอ่ะทุกคนหางน้องมันขาดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเราจะช่วยหางน้องนะ ให้กลับมามีชีวิตรอดนะครับ เออ โอเค หางยังมีชีวิตรอดนะครับ ยากยากมากทำยากมากอะทุกคน มา เออเขาบอกว่าให้ใส่สีขาวไปนะครับใส่สีขาวอ๋อฮะ อืม อืมอืมอืม โอเค เราจะต้องเอาสีขาวนี้ของพวกเรานะเออมาทำเป็นลายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำลายกันเลยปั้นขั้นตอนแรกปั้นเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้ก่อนนะมันยากทุกคนปั้นเนี่ย โอ้ my god ขาดไปแล้วโน้น้องจะตายเดี๋ยว ปั้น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  โอเคแล้วก็แปะเนาะใส่เข้าไปนะครับต่อไปต้องทำเป็นเส้นอีกนะ มันติดหนูมือนะมันมันชอบเลยอะแต่มันก็จะยอมทำต่อนะอือฮึแปะไปโอเค อือไปอีกอันไป อืมไปอีกอันนึงครับไปอีกอันนึงสองไป โอเคเดี๋ยวเรามาโชว์ กันเลยนะครับผม โอ้ยมันติดมันติด มันติดนะทุกคน มันติดแล้วมันคือแบบติดเหนียวหนึบเลยนะทุกคนไม่ใช่ติดธรรมดา ติดเหนียวหนึบเลย ไม่เป็นไรนะครับเราก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะ ต่อไปนะครับเขาบอกว่า อืม ให้แบ่งสีดำเป็นสามก้อน สีดำหนึ่งก้อนเป็นสาหร่ายสีดำอีกสองก้อนรวมกันเป็นก้อน เดียวปั้นเป็นแผ่นสาหร่ายให้สูงกว่าข้าวปั้น เฮ้อโอเค อืมเดี๋ยวมันทำอะไรเลยครับอืมโอเคเราต้องทำเวลาได้แล้วเวลาผมต้องต้องทำตอนนี้คนทำแบบไปมากเลยนะ super sonic speed โอเคแล้วนะครับอันก่อนไปทำเป็นสาหร่ายโอเคเดี๋ยวเราทำเลยนะโอเคจะแปะมันไปในข้าวไข่หวานนะครับอ่ะแปะ ต่อไปสองก้อนให้ใส่ไปในข้าวข้าวข้าวก็มันเป็นทรงกลมนะต้องทำเป็นทรงกลมเลยนะโอเคหวังว่าจะเหมือนทุกคนโอเคได้แล้วต่อไปเราก็จะเอาสาหร่ายมาคลุมนะครับเอาสาหร่ายมาคลุมอย่างเงี้ยอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยเอาปิดไปเลยปิดปิดเลย โอ้ ทุกคนทำได้แค่นี้อ่ะ โอ้ แล้วเขาบอกว่าให้เอาสิ่งนี้นะครับโรยไปด้วยแต่น้องคนยังไม่โรยนะ เฮ้ยตอนนี้คนร้อนมากเลยน้องคนไม่ได้เปิดแอร์นะครับไม่ได้เปิดพัดลมด้วยเพราะว่าจะให้เสียงมันเบาๆนะครับ เวลาเอาข้าวปั้นของพวกเรา ใส่ไปแล้ว มันติดเหนียวหนึบ เหนียวหนึบเกินไปอ่ะทุกคน นี่อันแรกนะครับ อันแรก ข้าว ปลานะ ต่อไปอันที่สองนะครับไข่หวานไข่หวาน เอาไข่หวานก็ เรียบร้อยนะครับไข่หวาน เค โอ ไปเรียบร้อยแล้ว ไข่หวานก็เป็นไข่บูดนะครับ แล้วเอาไข่หวานใส่ไปเลยแปะไปไข่บูด เอาไข่บูดแปะลงไปนะครับนี่ ต่อไปอันสุดท้าย ตัวหนักเลยเนี่ยตัวเนี้ย กุ้งนะครับ
ออกแล้ว
กุ้งตัวหนัก โอ้ my god แกะเออ กุ้งกว่านายจะออกมานะยากมากเลย นี่ครับกุ้งของพวกเราได้ออกมาเรียบร้อยแล้วก็ แปะ กุ้งของพวกเราลงไปในนี้นะครับ
ห้าเจ็ดหกหกห้าเจ็ดหก
นี่ โอเค
ก็ก็คือ
อย่าเพิ่งกินนะทุกคนเพราะว่า
ห้า ที่เหลือใช่ไหมครับ
พวกเรา ยังไม่ดื่มเจ้าตัวนี้นะครับ
ที่ที่เหลือตอนนี้ก็คืออาร์แปดแปดกับห้าเจ็ด
แต่ว่าเราโรยมันไปเลย เหมือนอันนี้จะเป็นไข่กุ้งนะครับ ที่เขาบอกนะ มันเป็นไข่กุ้ง
ออกออกแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวพวกเรามาโรยกันเลยนะครับ
คือจริงๆวันวัน
สามสอง
จริงๆวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
หนึ่ง
ส่งห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ย
เขาเอาแค่ครึ่งหนึ่ง
เลอะแน่เลยอย่างเงี้ย
ที่ออกออเดอร์เรียบร้อยแล้วเราออกอินวอยเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
โอ้ ย
ออกอ่า
โอ้
ส่งแค่ครึ่งหนึ่ง
ยไข่กุ้งมาอย่างเยอะเลยแล้วมันก็หกสิทุกอย่างอะพอเรามากินไข่กุ้ง อะไม่ดิมันไม่สะใจ โต๊ะเละหมดเลยอะมา
อืม
มากินกันเลยนะครับ อืม อืม อืม
ครับ
อร่อยนะ อร่อย อร่อยนะครับ
Cover แล้วครับต้อง cancel ตัวนี้ครับ ต้อง cancel สอง
อืมอร่อยมาก
ใช่ครับใช่
โอ้ยร้อนจะตายอยู่แล้ว
cancel สองแปดแปดครับ
อืม
มันมีสองแปดแปดสองอัน
อืม
เท่ากับเป็นห้า ห้าเจ็ดหกครับ cancel
การทำ sushi ของพวกเราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือมันก็อร่อยนะครับ แต่ เออ เราคงว่ามันคล้ายๆดินน้ำมันไปหน่อยนะคน กลัว คนนึกว่ามันคือดินน้ำมัน โอเค เดี๋ยวเราเอา sushi ที่เหลือมาวางตั้งนะครับ ที่ทุกคนยังไม่ได้กินนะ นี่ร้าน sushi เปิดแล้วนะครับ ร้าน sushi ใครสั่งสั่งได้นะ ทุกคนหยิบอันนี้มากินดีกว่า แต่เดี๋ยวทุกคนค่อยกินนะครับทุกคนวาง อันนี้ก็วางด้วย โอเค ไว้สำหรับคลิปหน้าครับไปกลับมาพบกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย